กรรมมอก.ภายใต้สัญลักษณ์ Home Security ชีวิตปลอดภัยเมื่อใช้ Home มีวางจำหน่ายที่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศ
กลับมาที่ช่วงที่2ของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น ท่านผู้ชมครับ รายการสนทนาวันนี้ระหว่างผมกับท่านสวเรืองไกรท่านทนายสมพรอาจารย์ดร.สิงห์ทองบัวชุม กำลังเป็นที่น่าสนใจของท่านผู้ชมหลายท่านเนื่องจากว่า เรายกประเด็นเรื่องประชาธิปไตยในโลกยุคโลกาภิวัตน์ความจริงอาจจะต้องเรียกว่า รัฐประหารในโลกยุคโลกาภิวัตน์ก็ได้ว่าจะไปรอดไหมเนื่องจากว่าวันนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างประชาชนกับอำนาจที่ไม่ชอบธรรมการเปิดเผยข้อมูลผ่านเว็บไซต์ผ่านสื่อหนังสือพิมพ์ ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายว่าหนังสือพิมพ์ไทยจำนวนไม่น้อยก็ยังโบราณอยู่ ใช้คำนี้ก็ถือว่าเป็นคำด่ากันแล้วกันแต่ว่า ความหมายท่านคงจะเข้าใจเอง ก็คือว่าบางทีท่านก็ปกปิด ความจริง ไม่ให้ประชาชนรู้ บางทีก็บิดเบือนความจริงคนบิดเบือนความจริงหลายคนก็เป็นผู้ที่อยู่ในอำนาจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตุลาการบางทีก็ปกปิดความจริงบางทีก็บิดเบือนความจริง ผมต้องขอบคุณท่านอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ที่พยายาม ชี้เรื่องอะไรต่างๆที่ คนธรรมดาอาจารย์วรเจตน์เป็นด็อกเตอร์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นอาจารย์มหาลัยก็คือเป็นคนธรรมดาที่ให้ความเห็นที่ตรงไปตรงมาว่าหลักมันควรจะเป็นอย่างไร แม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ไปเป็น ทนายความไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็น คนดูแลเรื่องกฎหมายก็บอกว่า ใช่ไม่ได้ก็มีมันไม่ใช่อยู่ที่ตัววิชามันอยู่ที่ตัวคนที่เป็นปัญหา ผมจึงเรียนว่าวันนี้แม้แต่อาซานที่ไปทำ กิจกรรม ที่กระทบรัฐบาลอเมริการัฐบาลออสเตรเลียเองรัฐบาล อังกฤษเอง หลายประเทศฮะวันนี้กำลังกลับมาที่จีนมาที่สิงคโปร์หลายเรื่อง ก็ปรากฏว่ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ ประกอบกับมาร์คซักเคอร์เบิร์ก พัฒนา Facebook ขึ้นมา คนเอาเรื่องไปคุยกันในหน้าจอทีวีทุกวันแล้วสามารถคุยกันได้ตัวต่อตัวคุยกับทีหนึ่งสามารถไปกันเป็น 5,000 ล้านหมื่นในนาทีเดียว วันนี้เขามีสมาชิกที่พูดคุยกันอยู่ผ่าน Facebook เนี่ยเฉพาะวันนี้นะประเมินกันเมื่อวานนี้ว่าประมาณ600ล้านคนขึ้นไป600ล้านคนกำลังเหมือนกับประเทศใหม่เลย ถ้าวันนี้ประเทศของมาร์คซักเคอร์เบิร์กคือประเทศ Facebook เนี่ยเป็นประเทศเนี่ย
เป็น
เล็กกว่าจีนเท่านั้นนะ เล็กกว่าอินเดียเท่านั้นในโลกนี้ ก็ถือว่า เป็นประเทศ Facebook ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกที่มีประชากรมีสมาชิก ที่เขาถือว่าเขาสามารถพูดคุยกันได้ผมนี่จึงอยากให้ประชาชนคนไทยได้พูดภาษาสากลได้จริงๆ พูดนะฮะไม่ว่าเอาภาษาอังกฤษก็แล้วกัน ถ้าท่านพูดแล้วสื่อภาษาอังกฤษได้เนี่ยวันนี้ท่านโพสต์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะอ่านได้ทั่วโลกเขาจะรู้ทั่วโลก แต่ว่าต้องเป็นสาระนะถ้าพูดจาไม่เข้าท่าถ้าเขาคิด ว่าบอกไอ้นี่ไม่เข้าท่าเขาจะลบของท่านทิ้งเขาจะไม่คงไว้ มันก็เป็นวัฒนธรรมเป็นค่านิยมที่คนจะสื่อสารกันเฉพาะเรื่องที่เป็นสาระเท่านั้น เรื่องขี้มูราขี้หมาแห้งเรื่องไม่เข้าท่าเดี๋ยวเขาตัดออกไปเอง วันนี้การสื่อสารอย่างนี้กำลังเป็นที่น่ากลัวของรัฐบาลต่างๆ บีบคนสื่อ เมื่อวันก่อนนี้ FBI ก็ยังมาเยี่ยม มาร์คซักเคอร์เบิร์กที่ <laughs> Facebook คุณอาซานนี่ ก็ถูกกล่าวหา ข้อกล่าวหาไม่มี เขาไปยุ่งกับผู้หญิงสองคนความจริงอาซานนี่เขามีลูกมีเมียเก่านะ แต่ว่าการที่ตำรวจออสเตรเลียไปกวนบ้านเขาเนื่องจากว่าเขาไปแฮกเข้าไปในดูข้อมูลนี้ทำให้เขาอยู่ไม่สุขตอนนั้นบ้านอยู่ที่เมลเบิร์นที่รัฐวิกตอเรียทางใต้ สุดท้ายก็ปรากฏว่าต้องออกจากบ้านไปแต่ว่าเขาถือว่าเขาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ เขาเริ่มต้น อินเทอร์เน็ตของออสเตรเลียด้วยซ้ำไป แต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าตำรวจกวน ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียที่บ้านเขาไปอยู่บ้านอื่นข้อกล่าวหาก็คือว่าเป็นการละเมิดทางเพศซึ่งไปดูแล้วก็ไม่มีอะไร แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นเหมือนกับข้อกล่าวหา ก่อการร้ายเหมือนข้อกล่าวหา ล้มสถาบันของไทยเนี่ยมันคล้ายๆกันเป็นการต่อสู้กันระหว่างประชาชนกับผู้มีอำนาจอันนี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้ ถ้าประชาชนฝ่ายกองเชียร์ของอาซานก็คือว่าอยากรู้ความจริงอยากรู้ความจริงช่วยหน่อย ฝ่ายรัฐบาลก็บอกเฮ้ยปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ใช่ไหมฮะ นี่คือประเด็นที่ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่บรรยากาศใหม่ของการเรียนรู้ ของประชาธิปไตย ที่คนเขาอยากรู้มันจะเป็นประชาธิปไตยไปโดยปริยายเนี่ยผมคิดว่าผมกำลังหวังว่าไอ้ Facebook มันจะช่วยพอพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณ จุติไกรฤกษ์ก็จะมาปิด น่านฟ้าอากาศเดี๋ยวก็ทำให้ลำบาก เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ผมอยู่ตรงไหนผมค้างท่านเรืองไกรอยู่ใช่ไหม
ครับเอาว่าในเรื่องของ wikileaks หรือ Facebook เนี่ยนะครับมันก็เป็นโลกแห่งความโปร่งใสชนิดหนึ่งนะครับถ้าเราจะมองงั้นนะครับ
นี่เป็น transparency ความ โปร่งใส
Transparency World ก็ได้นะครับ
มันจะมาที่ good governance ในตัว
อย่าง ก็ว่ากันเพราะว่าระบบของ คนที่ใช้เนี่ยนะครับที่สมาชิก600ล้านคนเนี่ยเขาก็จะคัดกรองกันอย่างที่อาจารย์ว่านะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลหลายๆประเทศก็น่าจะเกรงกลัว นะครับ โดยเฉพาะในโลกของอย่างคอมมิวนิสต์เนี่ยก็อาจจะเกรงกลัวนะครับมันเหมือนลัทธิใหม่ลัทธิหนึ่งคนเนี่ยนะครับเหมือนฝ่าหลุนกงเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะทำให้เสียการปกครอง แต่ การถ่ายเทข้อมูลเนี่ยนะครับไม่ว่าจากวิกิลีกแล้วไปอยู่ใน Facebook ในสังคมที่พูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนเนี่ยนะครับ ต้องกลับมาย้อนดูว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับข้อมูลของประชาชนเนี่ย ก็ถูกแฮ็ก โดยรัฐบาล สังเกตไหมฮะอาจารย์ก็เคยโดนเนี่ยนะถูกบล็อกไม่ให้ทำการ
ใช่ใช่ ไม่ให้ทำธุรกรรม
ถ่ายเทสงสัยว่าไปอยู่ในกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สอบใหญ่ว่าได้เงินจากคุณทักษิณมาไม่ได้หรอไปบล็อกบัญชีอีกต่างหาก
แล้วพอ ใช่ ฮะ ดีนะไม่โดนผมไปด้วย <laughs> ตอนนี้วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนกับตาลปัตร ประชาชนไปแฮ็กข้อมูลรัฐบาล
เออ
รัฐบาลก็เลยเดือดร้อนเนี่ยบอกอะไรแล้วฉันจะปกครองพวกเธอได้ยังไง ใช่ไหมก็ไหนบอกว่าปากอยากกระจายอำนาจจากมอบอำนาจให้กับประชาชนเพราะประชาชนจะมีอำนาจจริงๆผ่านโลกของเทคโนโลยีโลกการสื่อสารเนี่ยก็เริ่มกลัวว่านะครับไอ้สิ่งที่ท่านทำไม่ดีไม่ร้ายเก็บไว้เนี่ยนะครับคนจะรู้แล้วว่าเอ้ยที่จริงเนี่ยไอ้ที่ฉันบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันคืออะไรนะคนที่คอยบันดาลสุขให้นะ
เออ
คอยที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับรู้จักวิธี นะอยู่เย็นเป็นสุขเป็นยังไงเนี่ยไอ้พอเขาเห็นความจริงเขาบอกเอ้ยไม่ใช่ละ ไอ้ที่ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เศษเศษนิดๆหน่อยๆแต่ท่านกลับสะสมความมั่งคั่งเอาไว้ซะเองหรือเปล่า อันนี้พอประชาชนรู้ความจริงว่าไอ้การปกครองเนี่ยประชาชนก็บอกไอ้ฉันไม่ให้คุณปกครองฉันละฉันจะต้องเลือกตัวแทนคนใหม่ของฉันในระบอบประชาธิปไตย ใช่ไหมอันนี้ผมมองนะว่าถ้ามองใน เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เราต้องมองอย่างนี้แทนที่เราจะไปมองเทคโนโลยีว่าเป็นเพียงแค่อะไรนะฮะ ให้มันผ่านหูผ่านตาเพื่อให้อารมณ์ความใคร่มันผ่านไปชั่ววูบอะไรเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ นะครับถ้าอย่างนั้นเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ใช้ความรู้ที่เพื่อเป็นโลกีวิสัยเท่านั้นไม่ใช่เพื่อโลกุตระธรรม นะครับไม่รู้อาจารย์ว่าไงเนี่ย
ความที่ ความจริงท่านเรืองไกรพูดประโยคที่ผมชอบมากก็คือว่า ตัวเทคโนโลยีเองเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ดีมันไม่ได้ชั่วในตัวของมันเอง
ถูกมันเป็นเครื่องมือนี่
มันเป็นเพียงเครื่องมือ
ใช่
เหมือนกับภาษาไทยก็ดีเหมือนกับภาษาอังกฤษก็ดีเหมือนกับภาษาสื่อสารมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องชั่วในตัวมันเป็นเพียงการสื่อสารให้คนเข้าใจ แต่คนไปใส่คำว่าไอ้ขอโทษไอ้เหี้ยไอ้ห่าเลยคนไปแต่งมันเอง
ครับ
มันไม่ได้ ดีได้เร็วตัวมันเองเพราะฉะนั้น คอมพิวเตอร์ก็ดี สื่อวิทยุก็ดี โทรทัศน์ก็ดีสื่อเหล่านี้มันไม่ได้ดีได้ชั่วหรอกมันอยู่ที่การสื่ออยู่ที่คน เพราะฉะนั้นผมจึงชอบใจตรงที่ว่า คนอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตไปดูรูปโป๊ไปดูนั่นดูนี่ตามความสนใจของเขาอาจจะไปก่ออาชญากรรมก็เป็นไปได้หลังจากเกิดกำหนัดไปดูภาพโป๊ไปดูนั่นนี่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการบริโภคแต่ถึงวันหนึ่งคนจะควบคุมกันเองตรงนี้ผมคิดว่า โดยธรรมชาติของคนไม่มีใครต้องการเป็นคนชั่วหรอกมันต้องการเป็นคนดีทั้งสิ้นที่เกิดมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อผมมองอย่างนั้น วันนี้ ซักเคอร์เบิร์กเองที่ถูก FBI มาเยี่ยม หรือจูเลียน อัสซานเอง ไม่ใช่ อันตรายของประชาชน แต่รัฐบาลมองว่าเขาคือตัวอันตรายของรัฐ
ถูกต้อง
ประชาชนคิดว่าเขาคือเพื่อน
ใช่
ฉันอยากรู้ให้ขอบคุณ มาร์คซักเคอร์เบิร์กขอบคุณนะอาจารย์ ที่เอาความจริงมาบอกให้รู้
ครับ
แต่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมัน คิดค้นอะไรกันพวกนี้พวกมีอำนาจเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้พวกนี้คือผู้นำในการต่อสู้กับอำนาจที่เราไม่เคยมีอำนาจไปต่อสู้กับเขามาก่อน
อ่า ครับ
พวกนี้คือพวกช่วยเรา เชิญนะ
ก็เรียนท่านดร
ครับ
ท่านสวกับท่านสิงห์ทองนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่า เมื่อโลกเป็นใบเดียวกันเนี่ย แสดงว่าผู้ปกครองเนี่ย ก็คือรัฐบาลเดียวกันคือรัฐบาลโลก นะประชาชนก็คือบุคคลที่อยู่ในโลกที่ว่าโดยอัสซานหรือซักเกอร์เบิร์กเนี่ยคือเป็นผู้นำของประชาชนชาวโลกในยุคโลกาภิวัตน์
ต่อไปรัฐบาลไหนจะแปลกแยกกันอยู่ไม่ได้
รัฐบาลที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นรัฐบาลโลก ก็คือมีรัฐบาลเดียวเพราะโลกเป็นใบเดียวกัน เพราะงั้นปัญหาก็คือรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย จะต้องถูกเปิดโปงก็คือความลับไม่มีในโลกอย่างพุทธสุภาษิต
อ่า
<laughs> ความลับไม่มีในโลกใช่ไหมครับ
มีแต่ความสัตย์จริง
ดังนั้นนี่เมื่อยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว ในการที่ผู้ปกครองนั้นต้องมีคุณธรรม ต้องมีธรรมจริงๆถึงจะปกครองได้ เพราะเป็นรัฐบาลโลกนะบางคนในโลกนี่เขาก้าวหน้าแล้ว ผมยังเรียนว่าการที่จะควบคุมวัตถุนะครับวัตถุที่เป็นของกลางอย่างที่ท่านดร.วิบูลย์ว่าเนี่ยคือถ้าเราใช้ประโยชน์ถูกก็เป็นประโยชน์ถ้าใช้ในทางผิดก็เสื่อมเสียเสียประโยชน์ดังนั้นเนี่ยเมื่อมี globalization อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้น ก็มี civilization ก็คือต้องมีจิตที่ เป็นธรรม ที่ท่านสวว่านะครับเป็นจิตใจที่ถึงธรรม นะครับเป็นผู้ควบคุมวัตถุนี้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ คือในอุดมคติของโลกนะครับของมวลมนุษยชาติเนี่ยคือความสุขสันติ เป็นความสุข นะการที่จะมีรัฐบาลเนี่ยก็แสดงว่ายังมีความขัดแย้งอยู่ ในอุดมคติของมนุษย์จริงคือร้ายการปกครองใช่ไหมครับ <laughs> ร้ายการปกครองดังนั้นเนี่ยทางทั้งหมดเนี่ยต้องมีจิตแห่ง การที่มี ธรรมะขั้นสูงก็คืออหิงสาปรโมธัมโม คือไม่เบียดเบียนกันทั้งตนเองและผู้อื่นไม่เบียดเบียนเนี่ยถึงขั้นเป็นอนัตตานะครับ จะไปควบคุมวัตถุนี้และนำพาโลกนี้ไปสู่ความสุขสันติที่แท้จริง ดังนั้นเนี่ย การที่ บุคคลทั้งสองเนี่ยนะครับได้ค้นคว้าทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อจะบอกว่า โลกนี้เป็นใบเดียวกันก็จริงแต่โลกนี้ก็ต้องไม่เป็นความลับและโลกนี้ต้องนำไปสู่ความสุขสันติที่แท้จริงนะครับจึงเรียนท่านดร.ว่าประชาธิปไตย ในความหมายของยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย ก็คือประชาธิปไตยที่ ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประชาธิปไตย อังกฤษเดิมก็เป็นประชาธิปไตยอยู่แต่ว่าเป็นประชาธิปไตยในประเทศของตัวเองแต่พอ นอกประเทศก็ล่าอาณานิคมอันนี้อเมริกาเป็นประชาธิปไตยแต่นอกประเทศไปแทรกแซงเขาทั่ว
อังกฤษก็เหมือนกัน
นะครับเพราะปัญหานี้ก็เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยที่ได้มาเกิดจากความรุนแรงหรือได้ทางด้านวัตถุ ต้องได้ประชาธิปไตยทางด้านจิตวิญญาณ นะครับก็คือไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น มนุษย์เนี่ยก็จะสอบสุขสันติเพราะผมจึงเรียนว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยช้าที่สุดในโลก เป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นประชาธิปไตยมาก่อนเพราะงั้นถ้าจะเป็นประชาธิปไตยนะครับก็อย่าเป็นประชาธิปไตยจากความรุนแรงหรือทางด้านวัตถุ ให้เป็นประชาธิปไตย ที่เป็นถึงธรรม ถึงยุคพระศรีอานคือเป็นประชาธิปไตยทางด้านจิตวิญญาณด้วย ก็จะเป็นแบบอย่างของโลกทำให้โลกสอบสุขสันติครับ
เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ มหานามคันธีเชิญดร.สิงห์ทองก่อน
ผมฟังท่าน สมพรแล้ว
แล้วก็เพลิน
ซึ่งในรถพระธรรม นะครับเพราะว่าผมเคยไปศึกษาเรื่องของเรื่องพุทธเจ้านะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบของไอน์สไตน์ว่าพุทธเจ้าเราก็เป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะรู้มานานหลายพันปีแต่วันนี้เนี่ยโลกของเรามันย่อเล็กลงเมื่อย่อเล็กลงปุ๊บเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญ และสิ่งหนึ่งคือสื่อสารมวลชนวันนี้เราต้องเปิดกว้างให้กับเสรีภาพของสื่อสารมวลชนกับเรื่องของเทคโนโลยีนั่นมันจะนำพาไปสู่ในเรื่องของการศึกษาวิจัยได้อย่ามองว่ากรณีของ วิกิลีกเนี่ย เป็นโอกาสที่เราจะนำประเด็นเหล่านี้มาวิจัยศึกษาเพราะมันเป็นความลับที่ไม่ถูกเปิดและมันเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นกรณีการที่ไปผลิต นิวเคลียร์ขีปนาวุธต่างๆเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวัตถุที่จะไปทำลายล้างมวลมนุษยชาติแต่ถ้าเปิดออกมาว่ามีการกระทำมีการซื้อขายอาวุธโดยเฉพาะอเมริกาวันนี้ตกใจ ยกตัวอย่างกรณีวิกเตอร์บุ๊กนี่คือสำคัญประเด็นนี้ นั่นก็หมายความว่าเขากลัวความลับต่างๆที่เก็บไว้เนี่ยเปิดเผยออกมา เขาครองเป็นชาวโลกเขาเป็นตำรวจโลกแต่วันนี้ตำรวจเนี่ยถูกตรวจสอบซะเองพอถูกตรวจสอบปุ๊บไอ้สิ่งที่ทำมาไม่ถูกต้องเนี่ย ทำให้ต้อง โน่นนะครับไปจับเขาที่อังกฤษ ตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดต้องจับ แอสซาน นี่สิ่งเหล่านี้แทนที่จะให้โอกาสเขาเนี่ยมาเปิดความลับของโลก ที่มันใช้อาวุธเข่นฆ่ากันเนี่ย แล้วคือคนที่ผลิตและขายอาวุธเขาได้ประโยชน์คือใคร ก็ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ ฉะนั้นผมอยากให้มองเหล่านี้เป็นเรื่องของการศึกษาวิจัย แล้วก็เป็นเรื่องของ การพัฒนาเนี่ยขอให้พัฒนาเรื่องของจิตใจอย่าไปมุ่งพัฒนาวัตถุการที่จะพัฒนาเรื่องจิตใจก็ต้องให้การศึกษาเขาด้วยให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับผม คิดว่าวิทยากรทั้ง3ท่านได้นำเสนอในแง่มุมมองที่ น่าจะเปลี่ยนโลก ด้วยข้อมูลข่าวสาร ในยุคโลกาภิวัตน์นี่คือสิ่งที่พวกเรามองเห็น ว่าวันนี้หยุดไม่อยู่ สื่อโบราณก็คงหยุดไม่อยู่ เผด็จการโบราณก็หยุดไม่อยู่ อำนาจแบบโบราณโบราณก็หยุดไม่อยู่ นี่คือสิ่งที่จะเป็นผลกระทบ ของ สื่อยุคโลกาภิวัตน์ ที่เรายกมาสองเรื่องก็คือ Facebook ของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก แล้วก็เรื่อง เว็บไซต์ ที่แฮกข้อมูลมาโดย จูเลียน แอสซานทั้งสองคนนี้เป็นคนหนุ่มนะแอสซานปีนี้อายุเพิ่ง 39 มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองบุคคลแห่งปีเนี่ยอายุยังไม่ถึง 30นะ
26 ปี
26 ปี 26 ปีนี่ออกจากฮาร์วาร์ดเมื่อตอนอายุ คือเขาเรียนได้แค่2หรือ3ปีผมไม่แน่ใจ คือบอกทนไม่ได้พอคิดอะไรได้แล้วเนี่ยเขาก็มาพัฒนาเป็นสังคมโลกแบบใหม่ วันนี้ทำมาได้ประมาณเกือบปีนะไม่เต็มปีพอดี วันนี้เข้าไปดูแล้วปรากฏว่ามีสมาชิกที่เข้าไปอยู่ใน Facebook นี่ไม่ต่ำกว่า600 ล้านคน มีการพูดคุยกันทุกวัน เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ความจริงก็เริ่มปรากฏความจริงที่เกิดขึ้นจากข้อมูล ที่เป็นแฟกต์ดีไม่ดีเราไม่พูดถึงแต่ว่า มันเป็นแฟกต์ที่เกิดมาจากสิ่งที่กระทำโดยอำนาจรัฐ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจีนรัฐบาลอเมริการัฐบาลออสเตรเลียของคุณจูเลียน แอสซานเอง ถูกนำมาเปิดเผยทั้งสิ้น พวกนั้นก็ตกใจผมยกตัวอย่างเหมือนกับกรณีที่คุณเควินรัตอดีตนายกรัสเซียไปคุยกับ รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาคุณฮิลลารีคลินตัน บอกว่าเราควรจะปรึกษากัน เราควรจะ bomb จีนไหม คือไปพูดคุยกันอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีการบันทึกระหว่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันมีการบันทึกพอบันทึกแล้วมันจะไปอยู่ไหน ฝ่ายอเมริกา เมื่อเจ้าหน้าที่ทูตของอเมริกาที่ออสเตรเลียได้ยินก็ต้องบันทึกบันทึกก็ต้องส่งไปที่รัฐบาลว่ามีการพูดคุยกันอย่างนี้ ถึงวันนี้อาซานก็เอามาเปิดเผยให้โลกรู้ ก็เลยตกใจกันใหญ่บอกตกใจกันใหญ่อ้าวบอกอาซานคุณไปทำอย่างนั้นได้ยังไงมันกระทบฉันเนี่ยฉันมีอำนาจ มันก็เลยไปกระทบอำนาจรัฐในวันนี้ผมจึงคิดว่า ผมเลยคิดถึงมหาตมะคานธี มหาตมะคานธีพูดไว้เมื่อประมาณสัก60 ปีมาแล้ว อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้เพราะว่าผมเองก็ อยู่ในช่วงอายุที่ท่านกำลังเปลี่ยนประเทศอินเดียพอดีท่านเป็น บิดาของประเทศอินเดียประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ อังกฤษเองนี่แพ้ความจริง แพ้ความถูกต้องแพ้ความเป็นธรรมหลังจาก มายึดประเทศเขา มาคือในท่านสมพรพูดแล้วเมื่อสักครู่นี้อังกฤษเองเป็นประชาธิปไตยในประเทศนะ แต่ว่าเพื่อตัวเอง เพื่อประโยชน์ประเทศตัวเองแต่ว่า ไปรุกรานประเทศอื่น
เบียดเบียนคนอื่น
ไปเบียดเบียนคนอื่นมานี่คือความไม่มีทศพิธราชธรรมนอก สหภาพราชอาณาจักร <laughs> นั่นก็คือ มหาตมะคานธีพูดความจริงข้อหนึ่งก็คือว่าท่านบอกว่าความจริงคือสิ่งที่ไม่ตายแล้วใช้คำภาษาอังกฤษว่า truth is God ความจริงคือพระเจ้าหรือพระเจ้าคือความจริงก็ได้ คำคำนี้เองเป็นคำที่เขียนอยู่ในเหรียญ ในเงิน เหรียญกษาปณ์ของอินเดียนี่เป็นคำอยู่ในนั้นเลยท่านผู้ใดที่ไปอินเดียแล้วก็ไปได้เงินเหรียญอเมริกามาโทษอินเดียมา เหรียญอินเดีย ก็จะมีคำนี้นะเขียนไว้นั่นอาจจะมีรูปมหาตมะคานธีหรือไม่ก็ตามแต่ว่าใช้คำนี้เลยบอก truth is God นั่นเป็นคำของมหาตมะคานธีที่ผมชอบมาก แล้วก็ถือว่า ในการปกครองในอดีตเองเนี่ยของไทยก็ตามที่เขียนจารึกไว้ในตำราการปกครองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ว่าผู้ปกครองที่เป็นพระราชา หรือคิง หรือควีนหรือ emperor ก็ตาม จะต้องปกครองด้วยธรรมะที่ถูกต้อง ธรรมะในการปกครองเขาเรียกว่าทศพิธราชธรรม ก็จะมีหลายประการลองไปศึกษาดูเปิดเน็ตมาก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทำตามนั้นเนี่ยล้ม ซาปาลวี ของอิหร่าน เล่าย้อนหลังสั้นๆหน่อยหนึ่ง อำนาจมหาศาลใช้อำนาจทุกอย่าง ออกนโยบายอะไรต่างๆ ประชาชนอยู่กับตัวเองมา สุดท้ายปรากฏว่ายกป่าให้อเมริกายกน้ำให้อังกฤษยกน้ำมันให้สหรัฐอะไรต่างๆ ประชาชนยังยากจนอยู่ คือไม่ได้เอาประชาชนสุดท้าย พอมีคนคิดมาต่อต้านชื่อโคเมนี มาออกอากาศมาออกวิทยุบอกว่าเอ้ยกษัตริย์ทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง สุดท้ายก็จับมันนี่ขังคุกขังคุกขังแล้วขังอีกเข้าเข้าออกโคเมนีสุดท้ายถูกส่งไปอยู่ต่างประเทศโคเมนีก็คุยกับประชาชน ผ่านเทปผ่านอะไรต่างๆสุดท้ายปรากฏว่าประชาชนลุกฮือขึ้นมาโคเมนีถูกสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ แม้จะมีกำลังทหารมีกองทัพเต็มประเทศ สุดท้ายก็สู้พลังของประชาชนไม่ได้ ผมกำลังคิดถึงประเทศไทยว่าถ้าคนเขารู้ความจริงอย่างนี้นี่สุดท้ายเนี่ยน่าเป็นห่วงครับหลายเรื่อง อำนาจการปกครองของไทยถ้าหากว่าไม่อยู่ในหลักของทศพิธราชธรรม ผมเกรงว่ามันจะทำให้คนตายเยอะ มันจะทำให้เกิดการสูญเสียเยอะและจะทำให้ประเทศไทยที่เป็น failed state จึงน่าเป็นห่วงตรงนี้ว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่อง สื่อ โลกาภิวัตน์กับการเปลี่ยนแปลงของอำนาจประชาชน ต้านกับอำนาจรัฐนี่ ผมว่ามันหยุดไม่อยู่ เท่านั้นเอง ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนี้เราพูดคุยกันในเรื่องค่อนข้างจะ ลึกซึ้งแล้วก็เป็นนามธรรมนิดหน่อยแต่ว่าสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ วันนี้ ธนาคารก็ถูกบีบการเมืองก็เดือดร้อนหลังจากที่ Facebook โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกับจูเลียน อัสซานจ์เอามาเปิดเผยผมจะจบรายการตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าอิทธิพล ของสื่อในวันนี้น่าจะมีผลต่อการสร้างประชาธิปไตย ในประเทศไทยและในทั่วโลกด้วยรวมทั้งประเทศไทยด้วย ท่านมีอะไรจะสรุปส่งท้ายไหมครับ1 นาทีเชิญ
สั้นๆ ถ้าใช้ กฎหมายอย่างข้อมูลข่าวสาร หรือสามารถที่จะล่วงรู้ข้อมูลของ นะครับข้าราชการนักการเมืองที่ไม่ได้เปิดเผยนะมียื่นไว้ที่ปปช.เนี่ย
ครับ
ในลักษณะเนี้ยถามว่าถ้าเอาออกมาได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์ไหม นะครับแบบที่อาซานทำนะถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนจะได้รู้ว่าเอ๊ะจริงๆตัวแทนของเขาข้าราชการที่ทำหน้าที่นะครับคอยบริการประชาชนเนี่ย ทำได้ดีจริงหรือเปล่าหรือว่าทำแล้วมีทรัพย์สินที่แอบซุกไว้อย่างไร
น่าสนใจครับท่าน
นะครับ
ก็
สมพร
เรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อโลกเนี่ยเป็นสู่ยุค globalization เป็นใบเดียวกันดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นความเจริญสูงสุดของทางวัตถุ เป็นคุณูปการของนักวิทยาศาสตร์หรือนักที่ค้นคว้าต่างๆเพื่อมนุษยชาติเป็นของกลาง แต่ว่าวัตถุเนี่ย รุนแรงได้ถ้าเราไม่มีจิตใจที่สูงส่ง เป็นคุณธรรมหรือหลุดพ้นไปควบคุมดังนั้นเนี่ยการปฏิวัติโลกที่ผ่านมาเนี่ยได้ประชาธิปไตยจากความรุนแรงเราต้อง มุ่งสู่การปฏิวัติประชาธิปไตยอย่างสันติเพื่อเกิดความสุขและใช้วัตถุเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทำให้โลกเนี่ยเกิดสันติภาพที่แท้จริงครับ
สื่อน่าจะเป็นประโยชน์ทางสันติได้
ครับ
ท่านดร.สิงห์ทอง
ครับผมสั้นๆก็อยากจะให้ทางรัฐเองเนี่ยเปิดกว้างเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การให้เสรีภาพของสื่อมวลชนให้กว้างขึ้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนวันนี้กำลังถูกปิดหูปิดตา ถ้าเปิดโอกาสสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วความโปร่งใสในการบริหารงานของรัฐนั้นก็จะทำให้พี่น้องประชาชนรู้ความไม่ชอบมาพากลหรือความไม่โปร่งใส ฉะนั้นวันนี้คือสิ่งหนึ่งก็ต้องเปิดเวทีตรงนี้ให้กว้างด้านของสื่อสารมวลชน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องเรียนว่าสาระที่เราพูดคุยกัน สรุปได้ข้อหนึ่งก็คือคำของมหาตมะคานธีก็คือ Truth is God ความจริงคือพระเจ้า ความจริงความถูกต้องเท่านั้นที่ครองโลกและจะอยู่ได้ ส่วนรัฐบาลที่คอร์รัปชันทุจริตฉ้อโกงไม่ถูกต้องไม่ว่าจะมีอำนาจมากมายมหาศาลแค่ไหนผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้ไปแน่นอนไม่เหลือไม่อยู่ วันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านครับท่านเรืองไกรท่านทนายสมพรและท่านดร.สิงห์ทองบัวชุม วันหน้าขอเชิญมาร่วมรายการใหม่ รายการนี้ถ้าไปฉายซ้ำ อีกรอบหนึ่งหลังจากปีใหม่แล้วก็ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยนะครับขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่ครับสวัสดีครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234
ถ้าคุณต้องการให้วันหยุดวันพักผ่อนของคุณเป็นวันพิเศษ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติ สดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า สนุกสนานกับการล่องแก่งพายเรือคายักและอีกสารพัดกิจกรรมยามบ่าย ดื่มด่ำกับบรรยากาศโรแมนติกแสนประทับใจยามเย็น ทุกช่วงเวลาของคุณมีค่าสำหรับเราที่หลุพยารีสอร์ท หลุพยารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านพักหลากสไตล์หลายขนาด ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลุพยารีสอร์ท พร้อมจะรองรับทุกความต้องการของคุณ หลุพยารีสอร์ทกาญจนบุรี รีสอร์ทเพื่อการพักผ่อนของคุณ
ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ ลืมกุญแจไว้ในห้องพัก ลืมกุญแจไว้ที่ทำงาน หากุญแจไม่เจอ จำไม่ได้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ปัญหาวุ่นวายเหล่านี้จะหมดไปกับตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ทั้งรุ่น Gateman และรุ่น Choice ตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วใช้งานได้ทันที กับคุณสมบัติพิเศษ แป้นกดแบบทัชสกรีน ล็อกอัตโนมัติเมื่อปิดประตู ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบทั้งแบบ smart key และแบบ password เรืองแสงมองเห็นในความมืด มีระบบตรวจจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนเมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหว และพิเศษสุดสำหรับข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวล็อกประตูอัจฉริยะรุ่น Choice ราคาเพียง 9,900 บาท 30 สายแรกที่โทรเข้ามา รับเพิ่ม smart key อีก 3 อันฟรีทันที สำหรับรุ่นเกตแมน ราคาเพียง 11,900 บาท 30 สายแรกรับฟรี smart key เพิ่มอีก 1 ตัว หมดปัญหาเรื่องกุญแจ เมื่อใช้ตัวล็อกประตูอัจฉริยะโทร 0884971551 0884971551
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมคนถึงโทรมาดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์เรามาฟังเหตุผลกันเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่โทรฟังก็ช่วยวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ
ต้องโทรฟังทุกอาทิตย์เลยค่ะ
นี่ลองโทรไม่รู้นะคะ
แล้วคุณล่ะ โทรหรือยัง
โทร 1900111067
พอทง
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน